ช่วงที่สองกับช่วงของ TDRI นะคะ วันนี้เราคุยกับนักวิจัยของ TDRI อีกหนึ่งท่านค่ะ คุณณัฐวุฒิ ลักษณาปัญญากุลนะคะ ซึ่งศึกษาแนวทางการสนับสนุนให้ SME เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาคเอกชน เรื่องนี้สำคัญอย่างไรที่มาของการพูดคุยในวันนี้ก็คือว่า SME ไทยจำนวนมากค่ะ ที่มีส่วนช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ซึ่ง SME จะเติบโตได้อีกมาก ถ้าเกิดว่าได้จับคู่เป็นคู่ค้ากับภาคเอกชนได้นะคะ ซึ่งวันนี้นักวิจัยของ TDRI มีมุมมองเรื่องนี้จะมาเล่าถึงความสำคัญความจำเป็น แล้วก็ข้อเสนอสำหรับเรื่องของ SME กับเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างภาคเอกชนนะคะ วันนี้คุยกันกับคุณณัฐวุฒิค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐวุฒิคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณประวินามัย แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
คุณณัฐวุฒิคะพูดถึงภาพรวมของสถานการณ์ SME ในเวลานี้หน่อยเป็นยังไงบ้างคะ ที่เล่ามานี่ก็เห็นถึงเรียกว่าเป็นข้อจำกัดแล้วก็ความท้าทายที่ทางผู้ประกอบการ SME เผชิญอยู่ในยุคนี้ในเวลานี้นะคะ ก็เรียกว่าไม่ง่ายเลยที่ผู้ประกอบการธุรกิจ SME เนี่ยจะขับเคลื่อนธุรกิจไปได้ แต่ภาครัฐเองก็น่าจะมีตัวช่วยหรือว่ามีมาตรการอะไรที่ออกมาสนับสนุน SME นะคะ
สิ่งที่ทางสสวอยากจะผลักดันอย่างเต็มที่นะครับ ให้ทาง SME เนี่ยสามารถใช้ประโยชน์นะครับผมแล้วก็เข้าถึงตลาดที่มีขนาดใหญ่ตัวนี้ได้มากขึ้นครับ ก็เลยมาร่วมมือกับทาง TDRI นะครับผมในการทำการไปศึกษาครับผมว่า ปัจจุบันนะครับผมทาง SME เนี่ยประสบปัญหาอะไรบ้างในการเข้าถึงตลาดนี้นะครับผมอะไรเป็นตัวขัดขวางทำให้ไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างเต็มที่นะครับผม แล้วก็รวมทั้งเขาต้องการให้ภาครัฐเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมด้านไหนบ้างนะครับ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยเข้าถึงตลาดได้ดีขึ้นครับ
ก็เลยมาโฟกัสเรื่องนี้นะคะ แล้วพอได้ไปศึกษาแล้วเนี่ยค่ะ เจอว่าผู้ประกอบการ SME เนี่ยเขามีอุปสรรคมีปัญหาอะไรบ้างสำหรับการเข้าถึงเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเอกชนนะคะ
ครับผมก็ เท่าที่เราไปพูดคุยมานะครับ เราก็พบว่า ปัจจัยหลักๆนะครับที่จะทำให้ SME เนี่ยสามารถเข้าถึงตลาดการจัดซื้อจัดจ้างภาคเอกชนได้นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ปัจจัยหลักๆนะครับผมปัจจัยแรกก็เป็นเรื่องของตัวศักยภาพของ SME เองนะครับผมว่าเขา มีความเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับ สามารถผลิตสินค้าบริการที่มีคุณภาพตามความต้องการของผู้ซื้อได้ไหมนะครับผมผลิตได้แล้วเนี่ย ราคาเป็นยังไงบ้างนะครับผมแข่งขันคู่สู้กับคู่แข่งได้หรือเปล่านะครับแล้วก็สามารถผลิตนะครับผมแล้วก็ให้บริการได้ใน ทันตามความต้องการนะครับผมสามารถส่งมอบได้ทันตามความต้องการของผู้ซื้อหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยแรกๆครับผมที่จะทำให้ SME ส่วนหนึ่งเลยนะครับที่ไม่สามารถเข้าถึงตลาดนี้ได้เพราะว่ายังมีขีดความสามารถตัวนี้ที่ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็ส่วนที่สองเป็นในเรื่องของตัวผู้ซื้อละนะครับผมคือผู้ซื้อเองเนี่ยเขาก็จะมี requirement มีความต้องการของเขานะครับว่าเขาอยากจะได้สินค้าแบบไหนนะครับแล้วก็เขาไม่ได้มองว่าผู้ที่มาขายสินค้าเขาเนี่ยถ้าเป็น SME เนี่ยเขาจะให้แต้มต่อมากขึ้นนะครับผมเขาก็มองว่าเป็นเป็นคู่ค้ากันแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันการรูปแบบการค้าขายเลยเป็นแบบนี้นะครับว่า SME สามารถตอบสนองได้มากน้อยแค่ไหนถ้าตอบสนองได้ดีผู้ซื้อก็จะซื้อไปนะครับยังไม่มีตัวมาตรการที่จะไปช่วยกระตุ้นหรือสร้างแรงจูงใจให้ผู้ซื้อหลายๆรายนะครับเห็นความสำคัญของการซื้อสินค้าจาก SME ให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ปัจจัยด้านสุดท้ายก็จะเป็นปัจจัยเรื่องตัวระบบนิเวศทางธุรกิจนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญ มากเช่นเดียวกันนะครับซึ่งใน ปัจจุบันนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยก็ตัวระบบนี้นะครับ ก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับทำให้ SME เนี่ย ไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ก็ไม่รู้ว่ามีใครอยากจะซื้อของบ้างนะครับผม SME ที่ ต้องการจะขายของนะครับ ก็ต้องวิ่งไปหาผู้ซื้อแต่ละรายไปนะครับ ถ้าเกิดรู้จักกันแล้ว อันนี้ก็จะสามารถติดต่อประสานงานกันต่อได้รวดเร็ว แต่ถ้าเกิดไม่รู้จักกันมาก่อนตรงนี้ครับ ก็จะมีต้นทุนในการหาข้อมูลของผู้ซื้อตรงนี้เป็นต้นนะครับ รวมทั้ง ตอนที่ทำสมมติมีการเจรจาตกลงกันแล้วว่าจะซื้อของกันนะครับ แต่ว่าตัวกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยบางทีก็ ยังเป็นภาระที่ค่อนข้างสูงกับตัว SME นะครับผมที่ต้องปฏิบัติตามตัวขั้นตอนแล้วก็กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของผู้ซื้อ โดยเฉพาะยิ่งผู้ซื้อรายใหญ่นะครับ ที่ก็จะมี กฎระเบียบหรือว่ามีแนวปฏิบัติที่ค่อนข้างเข้มงวดอยู่บ้างนะครับ แล้วก็รวมทั้งถ้าเกิดสมมติซื้อขายกันไปแล้วนะครับ เรื่องของ credit term ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่สำคัญ คือ เอาของไปขายแล้วตรวจรับมอบตัวสินค้าบริการเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบริษัทขนาดใหญ่เองนะครับ ก็บางรายก็เป็นเด็กดีนะครับ ผมก็จ่ายเงินตรงตามเวลา แต่บางรายเนี่ยก็อาจจะเป็นคล้ายๆเป็นเด็กดื้อนิดนึงนะครับ คืออาจจะ จ่ายช้านิดนึงนะครับ หรืออาจจะบางบางรายอาจจะจ่ายช้ามากนะครับ ซึ่งการที่ SME เราเนี่ยเวลาขายของไปแล้ว ไม่สามารถได้รับเงินตรงตามกำหนดนะครับ ก็จะส่งผลต่อตัวสภาพคล่องของทาง SME ด้วยนะครับ ก็ ปัจจุบันเราก็จะมีตัว ระบบนิเวศที่ช่วยดูแลเรื่อง credit term อยู่บ้างนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่มันยังถือว่ายังช่วยปัญหา SME ได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรครับ นอกจากนี้นะครับก็ เราก็พบว่ามันก็มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะครับ เรามีหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ หลายๆหน่วยงานเนี่ยที่อยากจะเข้ามาช่วยสนับสนุนส่งเสริมนะครับ ให้ SME สามารถเข้าถึงตลาดการจัดซื้อจัดจ้างภาคเอกชนได้นะครับ แต่ว่า เท่าที่เท่าที่ไปพูดคุยกันมานะครับ ก็หน่วยงานเหล่านี้นะครับ ก็พบกับความท้าทายอยู่บ้างนะครับ ตรงที่ว่าเขาอาจจะมีทรัพยากรที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ ผมมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่จะมาช่วยดูแลผลักดันมาตรการตรงนี้อาจจะไม่มากนักนะครับ อย่างเท่าที่ได้ไปสัมผัสกับทางสสวนะครับ ก็พบว่าเจ้าหน้าที่หลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญมีความสามารถนะครับ แล้วก็มีความตั้งใจจริงนะครับ ที่อยากจะช่วยให้ SME เนี่ยสามารถเข้าถึงตลาดตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าด้วยภารกิจหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็อาจจะทำให้จะต้องมีการ แบ่งปันจัดสรรทรัพยากรนะครับ ผมให้เหมาะสมยิ่งขึ้นนะครับ ก็ ทางเราก็ได้ไปพูดคุยนะครับ ผมกับทางผู้ประกอบการนะครับ ทั้งที่เป็นผู้ซื้อผู้ขายนะครับ ทั้งที่เป็น SME บริษัทขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ไปคุยกับหน่วยงานภาครัฐนะครับ สมาคมธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ เราระดมความคิดเห็นจากทุกทุกภาคส่วนนะครับ แล้วก็ สังเคราะห์ออกมาเป็นมาตรการที่จะช่วยสนับสนุนส่งเสริมนะครับให้ SME เนี่ยเข้าถึงตลาดการจัดซื้อจัดจ้างภาคเอกชนได้มากขึ้นนะครับเราใช้กระบวนการศึกษาที่เรียกว่า Design Thinking นะครับก็คือเป็นกระบวนการที่เราไปคุยนะครับผมแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใครเสนออะไรมาเราจะไม่ปัดตกนะครับเราจะเอาตรงนั้นไปคุยต่อกับคนอื่นนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างเพื่อที่จะค่อยๆปรับไปทีละนิดครับให้ ตัวรายละเอียดนะครับผมของมาตรการนี้มันมีความคมขึ้นสามารถเอาไปใช้งานสามารถเอาไปบังคับใช้ได้นะครับได้อย่างดีขึ้นนะครับก็ที่เท่าที่ผ่านมานะครับเราก็ได้สังเคราะห์ออกมานะครับไปเฟ้นหามาก็พบว่ามีมาตรการที่เกี่ยวข้องนะครับ ในสามด้านนะครับผมด้านแรกอย่างที่เรียนไปว่าปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเข้าถึงตลาดอันแรกเป็นเรื่องของตัว SME เองนะครับฉะนั้นเนี่ยมาตรการกลุ่มแรกจะเป็นเรื่องของมาตรการการเพิ่มขีดความสามารถนะครับเพิ่มศักยภาพให้กับ SME เนี่ยให้เขาสามารถผลิตสินค้าบริการต่างๆนะครับให้เป็นไปตามความต้องการของผู้ซื้อได้นะครับแล้วก็มาตรการกลุ่มที่สองก็จะเป็นเรื่องของการสร้างแรงจูงใจนะครับให้กับทางผู้ซื้อนะครับผมที่จะให้เขามีแรงจูงใจมากขึ้นในการจะไปซื้อสินค้าจาก SME นะครับผมแล้วก็กลุ่มสุดท้ายเป็นเรื่องของการสร้างระบบนิเวศทางธุรกิจนะครับผมให้เอื้อต่อการซื้อการขายกันระหว่าง SME กับผู้ซื้อนะครับโดยรวมๆแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบแปด มาตรการนะครับก็รายละเอียดนะครับผมก็เราจะไปเล่ารายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับในงานสัมมนานะครับผมในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ ที่โรงแรม The Emerald นะครับก็รายละเอียดนะครับสามารถติดต่อสามารถตรวจสอบได้ทางเว็บไซต์ของทาง TDRI นะครับ ก็ในงานเราก็จะเล่านะครับว่า ยี่สิบแปด มาตรการมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ อย่างที่เรียนไปว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยถ้าเกิดจะไปผลักดันขับเคลื่อนทั้ง ยี่สิบแปด มาตรการพร้อมๆกันเนี่ยก็อาจจะ ติดข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยเลือกนะครับเฟ้นหามาอยู่ที่ สิบเอ็ด มาตรการนะครับที่เป็นมาตรการที่เราคิดว่ามันเป็นมาตรการที่สามารถทำได้จริงเกิดผลได้เร็วนะครับผมที่เรียกว่าเป็น Quick Win แล้วก็ High Impact นะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้มีข้อสรุปหรือยังคะที่เฟ้นหากันเนี่ยน่าจะเป็นตัวไหนที่น่าจะเริ่มได้เลยนะคะ
ก็เราเสนอว่าในการเพิ่มทักษะเนี่ยนะครับก็ปัจจุบันมันจะมีสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับผมที่มีการให้อยู่โดยทาง บี โอ ไอ นะครับก็อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ถ้าเกิดปรับเปลี่ยนตัวเงื่อนไขอะไรที่มันเป็นประโยชน์ได้นะครับก็จะทำให้ SME นะครับผมสามารถได้รับการพัฒนาขีดความสามารถในฐานะที่เป็นซัพพลายเออร์ให้กับผู้ซื้อได้นะครับหรือในแง่ของ เรื่องของการลดต้นทุนนะครับผมก็มีโครงการหนึ่งของสสวครับที่ดำเนินอยู่คือเอ่อ เรียกได้ว่าชื่อสั้นๆนะครับชื่อโครงการ บี ดี เอส นะครับเป็น Business Development Service นะครับผมก็จะเป็นการให้บริการทางธุรกิจต่างๆคือปัจจุบันเนี่ยก็คือผู้ประกอบการนะครับก็จะมีต้นทุนในการที่จะรับรอง มาตรฐานสินค้าหรือส่งสินค้าไปทดสอบตามมาตรฐานต่างๆนะครับก็ตัวโครงการนี้นะครับก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งไปแทนที่ SME จะต้องควักสตางค์ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการจ่ายนะครับก็สสวก็จะช่วย ควักสตางค์นะครับผมจ่ายไปส่วนหนึ่งด้วยนะครับก็จะเป็นส่วนที่เป็นมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มขีดความสามารถให้กับทาง SME ที่เป็นตัวที่เราคิดว่าน่าจะมีความสำคัญนะครับแล้วก็สามารถผลักดันทำได้ทันทีแล้วก็เกิดผลกระทบได้ในวงกว้างนะครับส่วนในเรื่องของการสร้างแรงจูงใจให้กับทาง ผู้ซื้อนะครับผม ในการซื้อสินค้าบริการจาก SME ให้มากขึ้นนะครับแล้วก็เสนอเป็นตัวเรื่องของการสะสมแต้มนะครับผมเปรียบเหมือนกับว่าเราใช้บัตรเครดิตเนาะเราซื้อของต่างๆครับเราก็จะได้แต้มเข้ามาเราเอาแต้มไปทำนู่นทำนี่ได้นะครับอันนี้ก็จะหลักการคล้ายกันนะครับคือถ้าผู้ซื้อซื้อสินค้าจาก SME ซื้อมากก็ได้แต้มมากซื้อน้อยก็ได้แต้มน้อยนะครับแต้มเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับแต้มก็อย่างที่หนึ่งก็คือเหมือนไปแลกเป็นสินค้าพรีเมียมนะครับเป็นสินค้าบริการจาก SME ที่เราคัดเลือกเอาไว้ให้นะครับหรือว่ารูปแบบที่สองคืออาจจะไม่ได้เป็นสินค้าบริการที่เราคัดเลือกไว้ให้ก็ได้นะครับเป็นสินค้าบริการที่ทางผู้ซื้อซื้ออยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ให้เป็นส่วนลดนะครับผมในการซื้อสินค้าเหล่านั้นเป็นต้นนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของแต้มรวมทั้งเรื่องอีกอันหนึ่งที่สามารถทำได้เร็วๆคือเรื่องของการให้รางวัลเชิดชูเกียรตินะครับผมคือบางทีผู้ซื้อโดยเฉพาะยิ่งบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขาก็ สิ่งที่เขาต้องการคือเรื่องของภาพลักษณ์นะครับผมก็การให้รางวัลตรงนี้นะครับเป็นการเสริมภาพลักษณ์ให้กับผู้ซื้อได้นะครับแล้วก็ทำให้ผู้ซื้อเนี่ยมีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้ช่วยเหลือนะครับผม SME ซึ่งถือว่าเป็น ส่วนหลักนะครับผมของระบบเศรษฐกิจไทยเรานะครับ ในส่วนของมาตรการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการสร้างระบบนิเวศทางธุรกิจนะครับก็หลักๆเลยนะครับเป็นเรื่องของการสร้างตัวศูนย์ รวบรวมข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างภาคเอกชนนะครับเพราะอย่างที่เรียนไปนะครับว่าปัจจุบันเนี่ย SME แต่ละรายนี้จะต้องวิ่งไปหาผู้ซื้อแต่ละรายเองนะครับโทรศัพท์ไปบ้าง เดินทางเข้าไปหาบ้างนะครับซึ่งนี้มันสร้างต้นทุนให้กับผู้ประกอบการ SME ค่อนข้างมากนะครับถ้าเรามีศูนย์ตรงกลางนะครับที่เวลาที่ผู้ซื้ออยากจะซื้อเออเวลาที่ผู้ซื้ออยากจะซื้อนะครับผมก็มาโพสต์ข่าวของตัวเองลงไปในนั้นได้นะครับผู้ขายก็จะทราบว่ามีใครอยากจะซื้อบ้างนะครับก็จะทำเป็นการลดภาระนะครับซึ่งไม่ได้ลดแค่ SME อย่างเดียวผู้ซื้อก็จะลดภาระไปด้วยเหมือนกันนะครับ หรือในแง่ของเรื่องของการ เอ่อเข้าไปช่วยเหลือดูแลเรื่อง credit term นะครับก็ตรงนี้ถ้าเกิดมันมีการจัดเก็บฐานข้อมูลนะครับผมซึ่งฐานข้อมูลตรงนี้จะเป็นตัวฐานข้อมูลที่ระบุว่าในการซื้อขายกันระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายที่เป็น SME นะครับตามสัญญากำหนดไว้ว่าจะจ่ายเงินกันเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็ตามจริงมีการจ่ายเงินจริงกันเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการกำกับดูแลเนี่ยสามารถมีข้อมูลในการเช็คได้ว่าอ๋อคนนี้เป็นเด็กดี นะครับ จ่ายเงินตรงตามเวลาคนไหนเป็นเด็กดื้อก็ต้องมีการออกไปออกไปเตือนกันบ้างนะครับว่าทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะครับก็จากมาตรการที่ได้เรียนไปสักครู่นะครับก็มีมาตรการที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มาตรการเหล่านี้ไม่สามารถทำคนเดียวได้นะครับแม้ว่าทางสสวเองนะครับจะมีความตั้งใจจริงนะครับที่จะผลักดัน แล้วก็ขับเคลื่อนตัวมาตรการเหล่านี้นะครับเพื่อให้ทาง SME เนี่ยเข้าถึงตลาดการจัดซื้อจัดจ้างภาคเอกชนได้มากขึ้นนะครับแต่ว่า ทำคนเดียวไม่ไหวแน่ๆครับต้องมีการร่วมไม้ร่วมมือนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับทั้งที่เป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับผมที่เกี่ยวข้อง นะครับรวมทั้งตัวสมาคมธุรกิจต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ซื้อ เอกชนนะครับผมแล้วก็กลุ่ม SME ต่างๆนะครับที่จะต้องมาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับที่จะทำให้ตัวมาตรการต่างๆเหล่านี้นะครับสามารถ บังคับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับตรงนี้ก็ เราก็ ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่า ตอนที่เราทำกันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับติดปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะขอโอกาสในการมาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อ ก็ได้ไอเดียเยอะเลยนะคะ แล้วก็ได้ข้อเสนอออกมาหลายเรื่องเลย แต่ว่ายังไม่จบซะทีเดียวนะคะ เดี๋ยวรอไปฟังความคิดเห็นต่อหลังจากที่มีการพูดเรื่องนี้กันในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมด้วยนะคะ กับงานที่จะมีขึ้น วันนี้ยังไงต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาขยายความแล้วก็ได้เล่ารายละเอียดถึงเรื่องของมาตรการต่างๆ แล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆ ที่จะช่วยผู้ประกอบการ ผู้ประกอบธุรกิจ SME ในยุคนี้ที่จะให้เข้าถึงเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างภาคเอกชนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุยกันกับนักวิจัยของ TDRI นะคะ เป็นเรื่องของการศึกษาแนวทางการสนับสนุนให้ SME เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาคเอกชนค่ะ ก็ได้ข้อเสนอแนะออกมา ยี่สิบแปด มาตรการด้วยกันนะคะ และเดี๋ยวจะได้มีการพูดถึงเรื่องของแนวทางเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในงานที่จะมีวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ก็เชิญชวนกันได้เลยนะคะ วันนี้คุยกันกับนักวิจัยของโครงการคุณณัฐวุฒิลักษณาปัญญากุลนะคะ และวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ